สถานที่ที่ศิลาตก อัจฉริยะเช่นเจ้าจะเฉิดฉายในอาณาจักรต้าฉินของข้า ตราบใดที่เจ้าเข้าร่วมกับอาณาจักรต้าฉิน ข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนแขกผู้มีเกียรติเลยล่ะ
มีแสงสว่างออกมาจากศิลาที่ตกมาจากฟ้า
ในที่สุดก็จะออกมาแล้วสินะ
เฮ้ยดูนั่นสิ มันส่องสว่างอีกแล้ว พวกเราลองเข้าไปดูกันเถอะ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างอยู่ข้างในศิลาที่ตกมาจากฟ้าสินะ
เจ้าคิดให้ดี ถ้าเจ้าคิดจะตามข้ามา ก็รอให้เรื่องนี้จบก่อนก็แล้วกัน
ศิลานี้มันดูดกลืนแสงจันทร์เหรอเนี่ย นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน การที่สามารถดูดซับแก่นแท้ของฟ้าดินได้ ศิลาก้อนนี้จะต้องมีจิตวิญญาณอย่างแน่นอน พวกเจ้าที่กำลังรออยู่ ออกไปให้พ้นซะ ปรมาจารย์หู นี่มันมากเกินไปแล้วนะ ตอนที่ราชาปีศาจผิงเทียนโจมตี นิกายเป่ยเสี่ยวเฟิงแทบจะไม่ได้ให้การช่วยเหลือเลย แต่พอมีเรื่องผลประโยชน์กลับเสนอหน้าอย่างเร็วเชียวนะ นี่ว่ากันว่าตอนที่เรามีสงครามกับราชาปีศาจผิงเทียน หูอยู่เป็นคนที่วิ่งก่อนคนแรกเลยไม่ใช่เหรอ ปรมาจารย์หู นี่ท่านจะทำกันเกินไปแล้วนะ หุบปาก เอ้ย ถ้าข้าบอกให้พวกเจ้าออกไป พวกเจ้าก็ต้องออกไป ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าซะ
ข้าเลยอย่างนั้นเหรอ นั่นมันคำพูดของข้าต่างหากล่ะ หวัดดีวัยรุ่น
พวกเจ้าเป็นใครกัน ข้าไม่สามารถสัมผัสได้ว่าชายที่สวมเสื้อสีแดงเขาอยู่ในขั้นบำเพ็ญอะไร เขาแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ
เจ้าไม่รู้จักข้าเหรอ ข้ามีสกุลว่าฉิน รู้สึกดีจริงๆที่ได้อวดเบ่ง ฮ่าฮ่า
อย่าบอกนะว่าเป็นฉินคนนั้น เจ้าคือจักรพรรดิฉิน บ้าจริง ข้าไม่ถึงว่าจักรพรรดิฉินจะมาที่นี่ งานเข้าแล้วสิ
นางเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์จริงๆด้วย นางนั้นงดงามหาที่เปรียบมิได้
ปีศาจ นางนั้นคือปีศาจ นางจะต้องถูกกำจัด ไม่งั้นนางจะเป็นภัยคุกคามต่อโลกได้ สหายลัทธิเต๋า เจ้ากับข้าไม่ได้มีความแค้นต่อกัน ข้าพูดถูกไหม เจ้า เกิดอะไรขึ้น ข้าไม่สามารถควบคุมร่างกายของข้าได้ และข้าก็ไม่สามารถรวบรวมลมปราณได้เช่นกัน ทำไมเจ้าถึงอยากจะฆ่าข้านัก ฝ่าบาทโปรดระวังด้วยขอรับ นางคนนี้อยู่ในขั้นบำเพ็ญเทพเจ้าเซียนทองคำขอรับ ดูเหมือนว่าเธอจะสามารถใช้แสงจันทร์เป็นพลังของเธอได้ ซึ่งมันอันตรายมากขอรับ
ฉางเอ๋อข้าอยู่นี่ข้าอยู่นี่ กลับบ้านกันเถอะ
ข้าไม่ถึงเลยว่าฝ่าบาทจะมารับข้าถึงที่นี่ ฉางเอ๋อขอคารวะฝ่าบาท
ข้าใช้เวลาตามหาเจ้าตั้งหลายวัน ในที่สุดข้าก็ได้พบเจ้า
เป็นโชคดีของฉางเอ๋อที่ได้พบกับฝ่าบาทเจ้าค่ะ ฝ่าบาท พวกเราจะเอายังไงกับคนพวกนี้ดีขอรับ ฆ่าทิ้งเลยดีไหม
ช่างมันเถอะ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องไปมากกว่านี้เลย ตอนนี้เราก็เจอฉางเอ๋อแล้ว พวกเรากลับกันดีกว่า
นางคนนี้คือนางปีศาจ เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ พวกเราจะต้องกำจัดนางให้สิ้นซากซะ
ถ้าพวกเขาอยากรนหาที่ตาย ข้าก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็เข้ามาฆ่าข้าสิ เจ้าต้องการความช่วยเหลือไหม ไม่ต้องหรอก ใครที่ยังไม่อยากตายก็รีบออกไปซะ
อันหลางขึ้นมานี่เร็วเข้า เจ้าอยากจะตายงั้นเหรอ
ไปเดี๋ยวนี้แหละขอรับ ทำไมข้าต้องทำตามที่เขาบอกด้วยล่ะ นี่ก็หมายความว่าข้าก็อยู่ฝ่ายเดียวกับเขาแล้วสิ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉินจุน ในอนาคตข้าจะเคารพเจ้าว่าเจ้าเป็นจักรพรรดิ คำนับจักรพรรดิฉิน
ภารกิจรองสำเร็จ ครอบครองอัจฉริยะ ได้รับโอกาสในการสุ่มอัญเชิญเทพและปีศาจ และโอกาสในการเข้าดันเจี้ยนเทพและปีศาจ เยี่ยม ในอนาคตข้าจะทำให้นิกายประตูอเวจีอยู่ใต้แทบเท้าเจ้า
นี่เจ้าต้องการจะเปิดศึกกับนิกายเป่ยเสี่ยวเฟิงอย่างนั้นเหรอ หุบปากซะ ข้าคือเทพธิดา เจ้ากล้าดียังไงใช้จิตชั่วร้ายมาต่อกรกับข้า ไปตายซะ อ้า
โอ้ ฉางเอ๋อไม่ได้เป็นเพียงแค่ดอกไม้งามในแจกัน ดูเหมือนว่าข้าจะต้องเคารพนางให้มากกว่านี้ซะแล้ว ระบบทำการอัญเชิญเทพและปีศาจ ทำการสุ่มอัญเชิญเทพและปีศาจ ไปกัน กลับบ้านกันเถอะ
เจ้าค่ะ นายท่าน หลงหนีโดนพ่อของนาง ราชามังกรทะเลจีนใต้จับตัวไปแล้ว นายท่านรีบกลับมาเร็ว
To get away, to see you again, see you again.